โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการใช้ตัวของตัวตรวจนับสินค้านะครับ ถ้าเราคลิกไปที่เมนูครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ในส่วนของสต็อก ไปที่ตัวเมนูตรวจนับสินค้านะครับ คลิกเข้าไปครับ ในตัวโปรแกรมเนี่ยจะมีให้ใส่ก็คือวันที่นะครับ ก็ขอเลือกเป็นวันนี้ แล้วก็จะมีเวลาบุครับ จากนั้นเมนูต่อไปก็คือตัวเลือกตรวจนับนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะมีให้เลือก 3 อันนะครับ มีก่อนเปิดระหว่างวันแล้วก็หลังปิดร้านนะครับผมจะเลือกเป็นหลังปิดร้านนะครับ จากนั้นครับให้เราคลิกที่ลูกศรตัวนี้ครับ จะมีตัวสินค้าเด้งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็คลิกไปที่ตัวชื่อของสินค้าแต่ละชนิดนะครับ เพื่อทำการลงยอดที่เราตรวจนับได้นะครับ เช่นตัวสินค้าตัวแรกผมตรวจนับได้ แล้วก็ใส่เลขลงไปครับ สมมติว่าตรวจนับได้ 25 ครับ ตกลง ตัวที่ 2 ครับ ตรวจนับได้ 10 พอเราลงยอดตรวจนับเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ขวาบนนะครับ เพื่อคลิกเซฟนะครับ โอเคครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ